สวัสดีค่ะ ยายแมวตื่นถึงทำซุปลูกเขือเลยนะคะ อยากกิน
ของก็ได้ละ
หอมเจียวของน้อง หอมเจียว
ของน้องเจียว
ค่ะ ซุปลูกเขือนะ ลูกเขือ 12 หน่วยนะคะ หน่วยไม่ใหญ่แต่ก็สด ต้องเก็บข้าวเหนียว นี่หลานก็ซื้อนมวักมาให้นะคะ น้ำส้มเจืองนะคะ มีตัวยุงอยู่กันแล้ว เดี๋ยวเว้ย กินคำไหนก็จี๊ดจ๊าด น้ำลายเต็มปากเลย
เหรอ
อร่อย
อร่อยจริงค่ะ
วันนี้ไม่มีต้นหอมนะคะ ยายแมวเลยไม่ได้ใส่ มีวักกัน วัก
นี่ก็ยายแมวค่ะ
ข้าวเหนียวยายแมวซื้อ 5 ห่อ ห่อ 4 บาท เออ ห่อ 5 บาท นิ่มหรอยพี่น้องนะ ใครกินก็มาเลยนะคะ พี่สาวมันรับบ้านได้เลยอะ ไม่ใช่รถปื้อเรา ยายแมวไปห้างก็ถึงไม่ได้อยู่ใกล้ ไปส่งก่อน นี่ได้อยู่อะ โอ้